สวัสดีค่ะโค้ชหนิงนะคะ หลายคนก็คิดถึงนะคะ วันนี้นะคะก็จะมา บอกถึงข้อความดีๆแล้วกัน หรือว่าความรู้ดีๆนะคะ ที่เอามาฝากกันนะคะ หลายคนถามว่าการลงทุนอะไรที่ดีที่สุดนะคะโค้ชหนิงก็จะตอบว่าการลงทุนใน ตัวเองค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะมักไม่ค่อยสนใจเรื่องสุขภาพนะคะ หรือว่ารู้สึกเป็นห่วงตัวเองนะคะ เอาเรื่องง่ายๆนะคะ เรื่องประกันนะคะ ตอนคุณซื้อรถคุณยังทำประกันให้กับรถนะคะ แล้วสุขภาพของตัวคุณล่ะคะทำไมคุณถึงไม่ทำประกันสุขภาพให้กับ ตัวคุณเองนะคะ หลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ หรือมองว่ามันเป็นเรื่องไม่จำเป็น แต่ นั่นนะคะ การที่เราจะใส่ใจตัวเองนะคะ การที่เรา ออกกำลังกายเลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ แค่นั้นนะคะ สุขภาพของเราก็จะดี สมองของเราก็จะแจ่มใส และนั่นคือการ invest ค่ะ หรือการลงทุนที่ดีที่สุดนะคะ เพราะตัวคุณนั้นนะคะ จะสร้างรายได้หรือว่า income ที่คุณตามหานะคะ ได้อีกยาวไกลโค้ชหนิงค่ะ ประกันชีวิตคิดได้ก็ ง่ายนิดเดียว เอาไปทำกันนะคะ